สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะพาทุกคนมาชมทะเลบัวแดง ซึ่งเขาก็มีชื่อเต็มๆว่าทะเลบัวแดงหนองหานกุมภวาปี อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ทะเลบัวแดงตั้งอยู่ในตำบลบ้านเดียม อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เป็นแหล่งน้ำจืดธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ มีพื้นที่ประมาณ 36 ตารางกิโลเมตรค่ะ ถ้าเราอยากจะชมทะเลบัวแดงอย่างใกล้ชิด เราก็ต้องนั่งเรือนะคะ ซึ่งเขาก็มีเรือไว้บริการนักท่องเที่ยว ค่าบริการก็พี่อ้อไปกัน 4 คนนะคะ เขาคิดค่าบริการ 500 บาทค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเรือกันแล้วนะคะ แล้วก็กำลังใส่เสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัย ที่เรือก็มีเสื้อชูชีพไว้บริการนักท่องเที่ยว
ไม่
ทุกคนก็ต้องใส่เสื้อชูชีพนะคะ
อ๋อ มันหนักข้างเดียวใช่ไหม
Got too hot. I had sunglasses and hat. Man, I had good.
บึงหนองหานเป็นแหล่งน้ำจืดธรรมชาติขนาดใหญ่ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันธุ์ปลา พันธุ์นก แล้วก็พืชน้ำต่างๆเป็นจำนวนมาก
ถ่ายทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ
และที่สำคัญก็มีต้นบัวแดงขึ้นอยู่เต็มบึงไปหมดเลยค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือเรือของนักท่องเที่ยวนะคะ เขาก็จะมาจอดเป็นจุดๆเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ชมวิวแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติค่ะ
ถ่ายเอาเพื่อนๆหน่อยนะ
เดี๋ยวอันนี้ต้องถ่ายให้ด้วย
ตอนที่เรือจอดอยู่เนี่ยเราก็สามารถที่จะถ่ายรูปถ่ายคลิปได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ อยากจะจอดนานเท่าไหร่ก็ได้นะ ก็บอกคนขับเรือเขานะคะ
ท่วมหัวใช่ไหม ไอ้อันนี้น้ำลึกเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณเพียง
เอิกเดียวอ๋อ
พอได้มาดูใกล้ๆดอกบัวก็สวยมากนะคะ
Yeah, hard to see. Camera go dark.
น่าเสียดายที่เรามาสายไปหน่อยนะคะ คนขับเรือบอกว่าถ้ามาตอนประมาณ6โมงเช้า
Screen go dark.
ดอกบัวก็จะบานเต็มที่นะคะ แต่พอเจอแสงแดดจัดๆเนี่ยเขาก็จะหุบค่ะ ถ้าใครจะมาเที่ยวชมนะ พี่อ้อก็อยากให้มาตอนเช้าๆนะคะ เพราะว่าแสงแดดจะยังไม่มี แล้วก็ดอกบัวเนี่ยก็จะบานเต็มหนองน้ำเลยค่ะ คงจะสวยงามมากกว่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร
ทะเลบัวแดง
ทะเลบัวแดงที่จังหวัดอุดรธานีกันนะคะ พอเรานั่งชมธรรมชาติจนเป็นที่พอใจแล้ว คนขับเรือก็จะพาเราล่องเรือต่อไปค่ะ ตรงที่มีกอหญ้าขึ้นไม่ใช่ชายฝั่งนะคะ แต่ว่าเป็นเกาะกลางน้ำค่ะ เราก็จะเจอเกาะกลางน้ำอย่างเงี้ยอยู่เป็นระยะระยะนะคะ ก็จะมีหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลย บางที่ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ด้วยค่ะ
Private boat.
เรือเขาก็จะจอดเป็นจุดๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปถ่ายคลิป แล้วก็ได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่สวยงาม
Stop for a little bit.
เห็นเกาะกลางน้ำไหมคะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่อาศัยของนกนะคะ ก็จะมีนกอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ ในหนองน้ำตรงนี้นะ คนขับเรือเขาก็น่ารักค่ะ เขาก็จะจอดเรือให้เราถ่ายรูปถ่ายคลิปเป็นจุดๆเลยนะคะ แล้วเขาก็ไม่เร่งเราด้วยค่ะ เอาที่เราพอใจนะ <laughs> คือจอดนานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ
Don't get too close.
โอ้ย
Don't get too close.
ทุกคนเห็นไหมคะ มีน้องควายว่ายน้ำมาแอบกินดอกบัวด้วยค่ะ <laughs> เป็นฝูงเลยค่ะ โอ้โห
มากินดอกบัว
โอ้ดูน้องควายว่ายน้ำเก่งจังเลย
หญ้าก็มากิน
ว่ายน้ำมากินดอกบัว
หวานกว่า
เห็นเขาบอกว่าดอกบัวจะเบ่งบานเต็มที่ในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ ถ้าเรามาช่วงนั้นก็คงจะเห็นดอกบัวบานเต็มหนองน้ำเลยค่ะ
เอาตรงที่มีดอกบัวเยอะๆ
ทุกคนเห็นนกเดินอยู่บนพืชน้ำไหมคะ อันนี้ไม่ใช่พื้นดินนะคะ เป็นจอกแหนค่ะ
พุ่งดอกบัวหุบ บัวแดงแล้วบัวเขียวแล้ว
ต้นไม้ต้นใหญ่นี้ก็ขึ้นอยู่บนเกาะกลางน้ำนะคะ ก็จะมีพื้นดินบ้างนิดหน่อย ในขณะที่เราล่องเรือไป ก็จะเจอเรือของนักท่องเที่ยวอยู่หลายๆลำด้วยกันนะคะ ที่นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดอุดรธานี ก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรเลยค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่กว้างใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆ เท่าที่พี่อ้อเคยไปเที่ยวมา ก็ยังไม่เคยเห็นบึงบัวที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ
ลำเลย
เราก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงในการล่องเรือรอบบึงหนองหานนะคะ ได้เที่ยวชมธรรมชาติ แล้วก็ได้สัมผัสกับ อากาศที่บริสุทธิ์นะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากๆ พี่อ้อก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวที่ทะเลบัวแดงหนองหานกุมภวาปีกันนะคะ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มากๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวชมกันค่ะ